อ่าครับ
มาถ่ายเจ๊ไหม
เจ๊มาดูแลการลงทุเรียนครับ นี่ครับ
เดินแต่เจจำเท้ากัน
นี่ครับทุเรียนวันนี้ยังตัดไม่หมดครับ ทีมงานมืออาชีพ
พุ่งไปเลย
เฮ้ยรู้นะลูกนี้เนาะ โอ้ย มาฮือมา
อันหล่อจังเลยนะ
เออเด็กเดียวเขาอ้วนนั่นอยู่นี่นะ
เดี๋ยวไปเอาหมา
บอม จับมาเดียวนี่บอม
ทีมงานคุณภาพครับ เอาเลยเนี่ยมอง นี่ครับ ยังไม่หมดครับตอนนี้